เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ ราคามอไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเองไปขับเที่ยวครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบาย รถบ้านสภาพดีครับเดิมๆพร้อมใช้กันได้อีกยาว ภายในสะอาดนะครับหน้าหลังเดิมๆรอยพับรอยอักอยู่ครบไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้เบาะเดิมโรงงานครับไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ปี สองพันแปด นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทแน่รถบ้านราคาสุดคุ้มครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อกันได้ หลังคาไม่มีผุครับ เรียบๆไม่มีบุ๋มไม่มีผุไม่มีชนหนักเดิมๆบางๆ คุ้มๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ